อ้าวม้วนกันได้ละโซลูกไซกกกันลูกไซกกหมัก <laughs> เอ้าหมานหมานตัวที่เท่าไหร่ล่ะคะคุณพี่
ที่สามครับ
ตัวที่สามโอ้ good job หมาน <laughs> พอปนแรงอะเด่นนะ <laughs> มือนั้นพอกอยมือนี้พอปนสามตัวละค่ะค่ะก็สองโมงกว่าๆนะโอ้ยยังเวลาเยอะแยะอันบอกโอ้ยสบาย ลูกฐานพญาสบาย นอนลากเรืออยู่กับธรรมชาติ หายใจได้เต็มปอด fresh air good air อากาศดีอากาศเชิดสดชื่นชื่นหัวใจมา <laughs> มาเนาะไอ้เนาะ <laughs> ความสุขของเรา มันอยู่ใกล้แค่นี้แมนบอ <laughs> แค่รอยยิ้มของเธอ มันก็ทำให้ใจฉันฟูและอิ่มไปนาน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 โอ้ยจอย <laughs> เอออ่ะมันมาได้ มีแค่เราและคนเราอีกหนึ่งแจนุน <laughs> เออมันคักแท้คักหวานมาโอ้หายใจได้เต็มปอด อากาศดี อากาศบริสุทธิ์จากสารเคมี หายใจได้เต็มปอดคือสิอายุยืนยาวไปอีกหลายสิบปี โอ้มีแหงโอ้มีแหง สูดอากาศได้เต็มปอดเลยนะ อืมเอาอ้าวกำลังจะปิดคลิปได้แล้วได้แล้วโอ้หมานหมานหมานเทวดาของบ้านเห็ดอย่างก็หมานหมานอู้เลิศไอ้ very good ตานี่เนาะคนดีมีศีลธรรม สิ่งดีงามกันแลนก็หาฟุฟุอ้าวมาปุ๊บได้ปับ <laughs> ว่าไป <laughs> มาปุ๊บได้ปับ อืมรักษาศีลธรรมนะบ่ไปเบียดเบียนเอาเปรียบคดโกงต้มตุ๋นใคร ไปทำร้ายใคร เสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน แค่นั้นก็บุญเยอะแยะบ่ต้องเฮ็ดอย่างหลายเนาะแค่รักษาศีลธรรมคุณก็มีบุญเหลืออยู่เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายทั้งปีทั้งชาติ ร่ำรวยอู้ฟู่อู้ฟู่มหาศาลนะจ๊ะ อยากรวยก็ทำตามซะนะ สร้างตัวบุญ รักษาตัวบุญ พัฒนาตัวบุญนะจ๊ะ ชีวิตดีแน่นอน ถึงเจอปัญหาที่ใหญ่แค่ไหนเราก็จะผ่านมันไปได้แบบ smooth นะเออตัวบุญคืออะไร ตัวบุญก็คือตัวเงินนั่นแหละค่ะ เออ รักษาให้ดี รักษาตัวบุญให้ดี รักษาเงินให้ดีนะจ๊ะ เออ มันจะดีดี <laughs> คันเบ็ดไอ้ายก็เป็นอย่างไรมูนี่ <laughs> อ่ะก็สังเกตนะเนี่ยคันเบ็ดเจ้าดำทั้งไปมันหายไปไหน <laughs> มันขวางขี้โพนเอาออก <laughs> อิ๊วมันขวางกี่พอเนาะก็แม่นเออสังเกตกันเบ็ดผัวนั่นด้ามทางใต้มันส่วนมันหายเนาะเอ้ยเพราะว่า
โอ้อันนี้ fry
เออ เพราะว่าออกสิแบบนี้มัน easy มันบ่ได้แกงเลยอิ่วแกงเลยอิ่วเด้ต้องได้จับส่วนมันเด้ <laughs> โอ้ยเจ้าแมนคักจะเป็นสลัดนะไอ้นะ สลัดแท้ว่านะไอ้นะอ่า <laughs> ธรรมชาติที่สะอาดสะอ้านบ่นี่อืมธรรมชาติที่บริสุทธิ์ <laughs>